แจกเซลเพจฟรีสำหรับใครที่เป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ วันนี้มีดีเอาเซลเพจสวยๆ ขายดีเป็นกระแส มาแจกให้ฟรีๆเลยค่ะ
วันนี้น้องมีดีขอแนะนำเซลเพจของสินค้าสุด cute เบบี้โมบี้ สำลีคอตตอนบัตของเรานั่นเองค่ะ ในเซลเพจนี้ไม่ได้มีแค่รูปภาพธรรมดานะคะ แต่เราจัดเต็มให้เลยทั้งคลิปวิดีโอรีวิวแบบเห็นภาพชัดๆ รูปสินค้าสวยสวยทุกมุม พร้อมข้อมูลแบบละเอียดครบถ้วน อ่านจบคือเข้าใจทุกอย่างเลย พี่ๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีเซลเพจในเมื่อก็โพสต์ขายในโซเชียลได้ คำตอบก็คือเซลเพจก็เหมือนหน้าร้านออนไลน์สวยๆของเราเลยค่ะ มันช่วยรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวทำให้ดูน่าเชื่อถือกว่ามากๆ ลูกค้าไม่ต้องเลื่อนหาข้อมูลจนตาลายเหมือนในโซเชียลไงคะ พอข้อมูลครบถ้วนแบบนี้ก็ช่วยให้พี่ๆตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะ และที่สำคัญที่สุดเพื่อความมั่นใจของพี่ๆ ในเซลเพจของเรายังมีรีวิวจากผู้ใช้งานจริง ๆ ด้วยนะคะ คะแนนรีวิวก็สูงปรี๊ด เป็นการการันตีคุณภาพ และความพอใจจากลูกค้าท่านอื่น ๆ ได้เป็นอย่างดีเลยว่าของเราดีจริง ไม่จกตาแน่นอน และนี่คือไฮไลท์เด็ดของเราเลยค่ะ เราคือเจ้าแรกที่มีระบบมีแชทบอทนั่นก็คือพนักงานขายออนไลน์อัจฉริยะนั่นเองค่ะ หากลูกค้ามีคำถามตอนไหน ทักไปถามได้เลย เอ ไอ ของเรา standby ช่วยตอบทุกคำถาม แถมยังเก่งเรื่องปิดการขายสุดๆ ทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเลยค่ะ มาถึงเรื่องการสั่งซื้อกันบ้าง เราเข้าใจพี่ๆทุกคนเลยค่ะ บางคนสะดวกซื้อในแอปส้ม บางคนสะดวกแอปน้ำเงิน หรือบางทีก็อยากซื้อใน TikTok เพราะมีคูปองส่วนลดใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงเลย ในเซลเพจของเรามีลิงก์ให้พี่ๆกดไปสั่งซื้อได้ง่ายๆ ทั้ง TikTok Shopee Lazada เลยค่ะ ชอบแพลตฟอร์มไหน มีโปรที่ไหนก็กดไปช็อปที่นั่นได้เลย หรือถ้าพี่ๆมี Line Shop ก็สามารถเพิ่มลิงก์เข้าไปได้เหมือนกัน สะดวกสุดๆไปเลย ส่วนอันนี้น้องมีดีขอกระซิบดังๆ ถึงพี่ๆที่เป็นเจ้าของร้าน หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ถ้าอยากให้ลูกค้าสั่งซื้อโดยตรงกับเราในเซลเพจเลยก็ได้เหมือนกัน เราสามารถตั้งค่าให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีเราโดยตรง หรือจะให้มีเก็บเงินปลายทางก็ได้หมดเลย ข้อดีสุดๆ คืออะไรทราบไหมคะ คือเราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมใด ๆ ให้กับแพลตฟอร์มอื่นเลย พอลูกค้าชำระเงินให้ร้านโดยตรงกำไรเข้าร้านเต็มๆ เน้นๆ เลยค่ะแบบนี้ ดีงามมากๆ เลยใช่ไหมคะ
เรายังมีเซลล์เพจสินค้าขายดีที่ผ่านการคัดสรรแล้ว ให้พี่ๆได้คัดลอกไปใช้กันฟรีๆอีกมากมาย ลองเข้ามาเลือกกันได้เลย หรือถ้าอยากให้น้องมีดีทำเซลล์เพจสินค้าตัวไหนก็ทักมาได้นะคะ
สมัครเลย แอดไลน์มาที่ แอท mepage หรือจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้องมีดีด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเซลเพจใหม่ๆไปใช้กัน บ๊ายบาย